ส่วนความคืบหน้าคดี Forex3D นะครับล่าสุดทางนักแสดงหนุ่มอย่างกระทิงขุนณรงค์แล้วก็บอลกัมมัญออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกครับอ้างว่าตัวเองก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้ไปชักชวนใครให้มาลงทุนให้มาเล่นด้วยแต่ยอมรับว่าเคยไปเที่ยวไปกินข้าวกับนายอภิรักษ์ที่เป็น CEO ของ Forex3D จริงๆครับ หลังพระเอกหนุ่มกระทิงขุนณรงค์ประเทศรัฐถูกโยงว่าเป็นพ่อทีม Forex3D แล้วก็ยังมีชื่อของบอลกัมมัญกลมแก้วอยู่ด้วยนะครับทางกระทิงเนี่ยบอกว่าตัวเองก็เป็นผู้เสียหายรู้จักกับนายอภิรักษ์โกธิผ่านทางพี่เขยเพราะว่าเห็นนายอภิรักษ์เนี่ยเทรดเงินก็เลยถามไปเรื่องการลงทุนก่อนที่อีกฝ่ายเนี่ยจะบอกว่าเป็นการเทรด Forex ไม่ใช่เทรดหุ้นนะ
ค่ะ
ก็ลงทุนไปนะครับ 100,000 บาทได้กำไรมาจริงๆ 10% ส่วนความสัมพันธ์กับนายอภิรักษ์นั้นก็ยอมรับว่าเจอกันบ่อยไปเที่ยวด้วยกันกินข้าวด้วยกันในฐานะเพื่อน ขณะที่เรื่องของ downline 14 คนกระทิงยืนยันนะครับว่าไม่ได้ชักชวนใครให้มาร่วมลงทุนด้วยหาก DSI จะตรวจสอบก็ยินดี ด้านบอลก็ยอมรับครับว่าเคยไปทานข้าวกับอภิรักษ์แล้วก็กระทิงจริงๆเพราะว่าเห็นกระทิงเทรดหุ้นเทรด Forex แล้วได้เงินน่ะ
ค่ะ
อยากลองบ้าง
อืม
มันเห็นว่าได้เงินจริงๆส่วน 17 คนที่แนะนำไปก็เป็นเพื่อนกันทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวคงต้องติดตามความคืบหน้าคดีนี้ต่อไปนะครับ